ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมครับกับบันทึกลับแดนสยามนะมา งานวันเกิดของศิลปินนะวันคล้ายวันเกิดนะครับเรียกว่าอายุ70กว่าแล้วยังแข็งแรงนะก็มีเหล่าศิลปินมากันมากมายทีเดียวนะหลายคนหลายท่านอย่างหลายหน้าหลายตานะเดี๋ยวผมพาผู้ชมมาดูแล้วกันแต่ตอนนี้ก็กำลังชุลมุนกำลังถ่ายรูปกันอยู่เยอะเลยนะเดี๋ยวพากันไปดูนะครับ ครับวันนี้ก็อาเอกฮะพี่เอกสรพงษ์ชาตรีนะครับ ก็มาอวยพรนะเขาสนิทกันมากกับกลุ่มดาราชุดนี้นะรุ่นพี่มีแต่พระเอกทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมมีแต่พระเอกทั้งนั้นเลยเนี่ยมานี่พระเอกหมดเลยนะมีแต่ร้ายคนเดียวแต่วันนี้เขาเป็นพระเอกนะ
ทุกฝ่ายครบรอบ
ปี
72 ปีครับ
ค่ะซึ่งวันนี้ก็มีการจัดงานวันคล้ายวันเกิด
ก็ต้องทำทุกปีมันเป็น ปรารถนาของผมเลยว่าผมจะต้องมีลูก แล้วก็เพื่อนฝูงเก่าๆแก่ๆต้องมาแล้วจะดูเมื่อว่าใครหายไปเพราะวัยนี้ต้องเริ่มเช็คคนหายแล้ว คนหายไปว่า ก็ ต้องจัดมาทุกปี
ถือ
ปีนี้ก็เหมือนเป็นการรวม
เป็นการรวมเพื่อนฝูงแล้วก็รวม งานการที่เราได้ทำ มีเยอะเลย พวกนี้พวกบริษัทที่ผมเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เขาก็มาร่วม จัดงานให้
72 ปีร่างกายยังแข็งแรงเหมือนเดิมไหม
ไม่เป็นไรเลยร่างกาย รู้สึกผมน่าจะ เกี่ยวกับว่าผมไม่ได้ ทานเหล้าทานสูบบุหรี่ผมไม่เคยก็เลย ลักษณะจะ ไม่ค่อยเป็นอะไรไม่ค่อยเป็นแปลกมาก
ช่วงนี้งานละคร
ละครก็มีนิดๆหน่อยๆเป็นพวก ไม่ค่อยบูมากเป็นพวก จักรวงจักรวง
อืมหลักๆก็จะ
แล้วก็เดี๋ยวก็ จะมีบูก็ของคุณฉลองนี่แหละเรื่องหน้าพ่อตาปืนโต ทางช่องเจ็ดสีนะครับ
แสดงว่า เรื่องหน้าเรายังได้เห็นพี่เอกเล่น
ได้บูก็ไม่ต้องบูแบบขนาดเก่าแล้วก็บูแบบ ขอสั่งลูกน้องอะไรต่ออะไรนี่ได้
เป็นบทบาทที่ถนัดนะคะ
ขนาดมันชินแบบนี้แล้ว คือปกติเนี่ย มันชินจริงๆนะหน้าผมเนี่ยถ้าเผื่อไม่ยิ้มเนี่ยเหมือนคนโมโหเลยคนโกรธ ถ้าผมอยู่เฉยๆเงี้ยดูดุเลยนะ มันชินนะมันชินทำ จนชินแล้ว แต่จิตใจไม่เป็นอย่างนั้นนะ
อืม อ่ะอย่างวันนี้วัน72ปีแล้วมีอะไรพิเศษสำหรับตัวเองบ้างไหมคะ
พิเศษก็คือ ทำยังไงจะให้มีชีวิตอยู่ยาวๆ ต้องดูแลสุขภาพไหนๆเกิดมาแล้วก็ มันเป็นสิ่งที่อะไรที่ หอมหวานและเกินเรื่องเป็นมนุษย์เนี่ย